ของเราก็คือพี่ต๋องนั่นเองนะฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่ามากันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวนะ แต่ว่าวันนี้มาแนะนำน้ำหอมกันก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าน้ำหอมของเราภายในงานวันนี้นะฮะ
ครับทั้งคนที่เดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านที่กำลังเดินทางในวันศุกร์ของเราที่อาจจะรถติดนิดนึงก็เอ่อขอบคุณเพื่อน
ค่ะ
ๆ จริง ๆ แขกทุกท่านที่มาในงานทุกคนนี่คือเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ที่ที่ดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่วันนี้มาให้กำลังใจในงานเปิดตัวแบรนด์ของเราผมรู้สึกตื้นตัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ครับผม แบรนด์ LALOMA ของเราเริ่มต้นมาเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้คุยกับพี่คนหนึ่งที่เขาทำงานโรงงานที่เขาผลิตด้านน้ำหอมที่เชี่ยวชาญ แล้วก็มีคุณภาพมาก
ค่ะ
จุดเริ่มต้นจริงๆ มันเริ่มจากการที่ต๋องอ่ะมีน้ำหอมตัวนึงที่เราใช้อยู่แล้วแฟนคลับจะรู้อยู่แล้วต๋องก็ชอบน้ำหอมมาก
อ่า ค่ะ
มีกลิ่นประจำตัวแต่มัน
ค่ะ
discontinue ไป
เฮ้ย
ใช่
ก็คือง่ายๆว่าอยู่ๆวันหนึ่งมันก็ไม่ผลิตไป
ใช่ เรารู้สึกว่าเราเราไม่อยากใช้แบรนด์อื่นที่หากลิ่นนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมเราไม่ผลิตเองซะเลย
อืม นี่ไง
ใช่ครับผม
ในเมื่อไม่มีใครผลิตให้เราก็ผลิตใช้เองเลย
ใช่ ใช่แต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆ ตอนที่คุยกับพี่หนูแดงโรงงานดารินแบบบอทเทอรี่เนี่ยเราคุยเรื่องโลชั่นแล้วก็
ค่ะ
hand cream ก่อนที่แรกนะ
อ๋อ
แล้วก็มันค่อยๆ แปรเปลี่ยนแล้วก็พัฒนากลายเป็นน้ำหอม
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำหอมที่เราทำกันมาเนี่ยเป็นพัฒนามาเยอะมากๆ
อืม
หลายกลิ่นมากๆ
ค่ะ เห็นบอกว่าใช้เวลาในการแบบว่าทำวิจัยแล้วก็คิดค้นถึงสี่ปีเต็มๆค่ะ
process ตั้งแต่วันแรกที่คุยกันเนี่ยเมื่อ สี่ปีก่อนครับแต่ว่า
โอ้ my god
process น้ำหอมหลังๆ มันอัดมาอยู่หลังๆนี้เองใช่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราได้กลิ่นที่เราชื่นชอบโดยส่วนตัว น้ำหอมของต๋องทั้งหมดเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่นำเข้า ingredient จากต่างประเทศแต่ใช้มาตร้ฐานการผลิตด้วย
โอ
perfumer ที่มีคุณภาพจากไทย
อ่า
อ่าทุกกลิ่นเนี่ยจะมี layer ตามคอนเซ็ปต์ของเราคือ
ค่ะ
LALOMA แปลว่าเนินเขานะครับผม
เออ
มันจะเป็น key message ของเราคือ sense your soul unfold your layer
เออยังไงเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง
เรามองว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ได้มี layer เดียวเหมือนเนินเขา
ค่ะ อ่า
เรามีหลาย layer หลายตัวตนหลายมิติ
เข้าใจ
เราทุกๆตัวตนเนี่ยอยากให้ทุกคนโอบรับแล้วก็มั่นใจในทุกมิติของเรา
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของ key message คือ sense your soul unfold your layers
อ่า
น้ำหอมของเราทุกตัวจึงเป็นกลิ่นที่มี layer มีมิติค่อนข้างมาก
ค่ะ
และทั้ง สาม ตัวสามารถ mix เข้าด้วยกัน
อ่า
ทำให้การเพิ่ม layer ขึ้นได้ทุกวันด้วยเช่นกันครับ
นี่ไงก็เลยเป็นที่มาของทั้งแบรนด์แล้วก็เป็นที่มาของชื่อแบรนด์ด้วยใช่ไหมครับพี่ตองขาวันวันวันนี้จริงๆในงานมีทั้งหมดสามกลิ่นด้วยกัน
ครับผม สามกลิ่นครับ มีเอ่อเจลอาบน้ำ มี hand cream แล้วก็มีน้ำหอมซึ่งประกอบไปด้วย
ค่ะ อ่า
Alba Serena
อัลบาเซเรนา
จะเป็นกลิ่นที่ powdery floral อารมณ์เหมือนเราเพิ่งอาบน้ำหรือเพิ่งตื่นนอน แต่สดชื่นแล้วก็หอม
อ่า ก็คือ fresh fresh หน่อย
fresh fresh ครับผมกลิ่น Eterna เนี่ยจะมีความเป็น pear apple
อ่า
แล้วก็เป็น base ด้วยวานิลา
สำหรับใครก็ตามที่ชอบความ
มันจะมีความ
fruity fruity สดใสน่ารักอ่า
fruity ยั่วยวนขึ้นมาหน่อย มันจะมีความยั่วยวนขึ้นมาหน่อย เย้ายวนขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
กลิ่นสุดท้ายคือ Nocturnal กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เข้มข้นที่สุดนะครับ
นี่
แล้วก็จะมีความรู้สึก
ค่ะ
ได้ระดับความรู้สึกของความเป็น green tea citrus แล้วก็อ่ากลิ่นของ tobacco
ค่ะ
tonka bean นะมันจะมีความรู้สึกเหมือนเรานั่งอยู่ในบาร์แจ๊ส
เออ นี
บนโซฟาหนังหรือหรือหรือว่าอยู่ในห้องสมุด
่ ที่ดูคลาสสิกคลาสสิกขึ้นมานิดนึง
ใช่คลาสสิกคลาสสิกแล้วก็อมตะ
ค่ะ
ทุกคนต้องมาลองลองสัมผัสลองดมลองลองประสบการณ์ของทั้งสามกลิ่นนี้ดูครับ
ค่ะ ก็เลยกลายเป็นเปิดตัวด้วยสามกลิ่นนี้
ใช่ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าทั้งสามกลิ่นเนี่ยรอให้ทุกคนจับจองกันได้นี่ตอนนี้ที่เรากำลังพูดคุยกันก็สามารถเดินเข้ามาซื้อมาช้อปปิ้งได้นะ
ครับ ครับบริเวณบริเวณด้านจุดจำหน่ายยังเปิดพื้นที่ให้คุณเดินเข้ามาช้อปปิ้ง test กลิ่นแล้วก็จะซื้อได้
ใช่ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าทั้งสามสามกลิ่นเนี่ยคือหอมมากๆเลยแล้วก็เป็น
ใช่ และพิเศษสำหรับแขกคนพิเศษของเราทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ราคาพิเศษ
อ่า
แพงกว่าเดิม
เฮ้ย พิเศษก็คือต้องมีโปรโมชั่น
อ่า
เพราะว่าต้องบอกเลยว่าวันนี้โปรโมชั่นจัดเต็มมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปขายของกันหรือว่าไปลองดูกลิ่นกันเนี่ย
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านดีกว่าวันนี้นะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่านอกจากพี่ต๋องแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เกิดแบรนด์ LALOMA ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกระบวนการการผลิตกันบ้างนะคะว่ามันมีความละเอียดหรือว่ามันมีแบบที่มาที่ไปยังไงกันบ้างนะคะ
ครับผม
ขอเรียนเชิญตัวแทนจากโรงงานผู้ผลิตน้ำหอมดาริน และบาทรีคุณหนูแดงสุปราณีผู้อำนวยการฝ่ายขาย และคุณจิ๊บดรจุรัญญาผู้อำนวยการฝ่ายผลิต
สวัสดีคร
ขัอกราบเรียนเชิญค่ะ
บสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทั้งพี่ๆทั้งสองท่านแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดรจุรัญญาอ่อนล้อมนะคะ จากบริษัทดารินแลบอราทอรี่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สุปราณีอุดมกิจอารีนะคะ หนูแดงจากบริษัทเดียวกันค่ะ
นี่วันนี้นะฮะเรียกได้ว่ามาร่วมงานเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมของพี่ต๋องกันด้วยกับ LALOMA อยากรู้จังเลยคุณพี่กระบวนการผลิตของเรา มันมีความแบบว่ารายละเอียดยังไงบ้าง หรือว่าแบบที่มาที่ไปของการเริ่มต้นทำแบรนด์นี้ด้วยกันกับพี่ต๋องที่ชื่อว่า LALOMA เนี่ยก่อนที่เราจะผลิตออกมาเป็นน้ำหอมสามกลิ่นนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อขอจิ๊บเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายโรงงานเรานิดนึงเนาะ
ได้เลยค่ะ
โรโรงงานดารินแลบอราทอรี่ของเราอะค่ะ ก็เป็นโรงงานที่เอ่อรับสร้างแบรนด์ให้กับแบรนด์น้ำหอมชั้นนำในประเทศไทยเราเนี่ยหลายๆ
ค่ะ หลายๆแบรนด์เลยค่ะ
แบรนด์เลยนะคะรวมถึงเครื่องสำอางด้วย แล้วก็นับจากตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเนาะน้องต๋องเข้ามาเอ่อ consult กับบริษัทอยากทำแบรนด์หนึ่งขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งบริษัทเราเนี่ยด้วยความที่เอ่อมีเป็นที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านน้ำหอมมาก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยมาตรฐานโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ ก็จะทุกหัวน้ำหอมทุกกลิ่นที่เราคัดสรรมาลงในแบรนด์ทุกๆแบรนด์รวมถึง LALOMA เนี่ยได้รับ certificate จาก IFRA เรียบร้อยนะคะ
อ่า
ซึ่งเป็นเออองค์การน้ำหอมระดับนานาชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย Ingredient ที่เราใช้ใน LALOMA นะคะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ
ค่ะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าไม่ได้ใส่ใจแค่เรื่องรายละเอียดของกลิ่นที่ต้องหอมติดทนนาน แต่ว่าใส่ใจถึงเรื่องของการใช้งานด้วย ว่าจะต้องเป็น
ใช่ความปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันใช้ทุกวันติดร่างกายเราทุกวันนะคะ
ต้องค่ะ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหนูแดงเล่าที่มาที่ไปเนาะนิดนึงว่าแต่ละกลิ่นได้มายังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
สำหรับน้ำหอมของน้องต๋องเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมี detail มากตั้งแต่เราคุยกัน
โอ้
สี่ ปีคือแบบ detail สุดๆ
ค่ะ
จริงๆเนาะ
แต่เราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะ แต่เราเปลี่ยนแปลงกันทุกวัน
ไม่เคยตบตีกัน แต่เรียกง่ายๆว่าไปเจออะไรก็เป็นแรงบันดาลใจไปซะหมดเลย
ไม่ตบตี ถูกน้องก็คือแบบเฮ้ยพี่ไอเดียแบบนี้ดีไหมคือ
เออ
ไม่ได้แค่ให้เราพัฒนาแต่น้องอ่ะคือช่วยเพิ่มไอเดียให้เราด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสังเกตว่ากลิ่นของน้องตองที่ได้มา
อืม
มันจะมีความแบบมีมิติมี layer มีแบบมีรายละเอียด
เออ ค่ะ และไม่ซ้ำใครด้วย
ไม่ซ้ำแน่นอนค่ะ
ใช
เป็นการคัดเลือกหัวน้ำหอมจากทางเอ่อทวีปยุโรปนะคะผสมผสานเป็นเทคโนโลยีจากสวีเดนเนาะ
่ อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆว่าของดีทั่วโลก
จากสเปน
ของดีทั่วโลกที่เราค้นมา
อ่ะเป็นเทคโนโลยีจากสเปนนะคะแล้วก็รวมรวมกับเอ่อหัวน้ำหอมที่เป็นเทคโนโลยีจากด้านเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
ปรุงผสมให้มีมิติ
ค่ะ
เหมาะสม
นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจริงๆ แล้วนอกจากจะใส่ใจเรื่องรายละเอียดตรงนั้นแล้วเนี่ย ingredients เองก็เป็นตัวที่ได้มาตรฐานทั้งหมดเลย แล้วก็มีใบ cert รับประกันทุกอย่างเรียบร้อยหมดนะฮะ
ครับ
ค่ะปลอดภัยใช้ได้ทุกวัน
ครับ
เออ
ต๋องอยากขออนุญาตเรียนเชิญหนึ่งคนด้วยที่เป็นแบบ
โอ้ยยังไงยังไงสิ
คนที่ทำให้ต๋องได้รู้จักกับดาริน
อ่า
พี่สาวของต๋องเองขอเชิญพี่เกมนะครับพี่เกมขอเชิญครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่เกมเนี่ยจะเป็นพี่สาวของต๋องเองนะครับเป็นคนที่ที่แนะนำให้ต๋องรู้จักกับดารินซึ่งเป็นเพื่อนพี่หนูแดงอ่าเป็นที่มาที่ทำให้ต๋องได้เจอกับโรงงานที่มีคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
และนำเข้าหัวน้ำหอมทั้งหมดอย่างมีมาตรฐาน
ค่ะ เออ
ก็ขอขอบคุณพี่เกมด้วยที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้เรามีแบรนด์ในวัน่นี้ครับผม
นี เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์น้ำหอมที่ชื่อว่า LALOMA เออเพราะฉะนั้นนะฮะฝากทุกคนติดตามด้วยนิดหนึ่งอ่ะพี่ตองคะฝากติดตามแบรนด์หน่อยว่าแบบแบรนด์เราเนี่ยต้องยังไงต้องช้อปปิ้งทำไมต้องซื้อ
ครับวันนี้แบรนด์ LALOMA ไม่ใช่แบรนด์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขายแฟนคลับ
ค่ะ
ไม่ใช่แบรนด์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อความฉาบฉวยแต่เป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำขึ้นมาอย่างมีคุณภาพทุกสินค้าที่คุณได้ใช้คุณมั่นใจเลยว่าคุณซื้อไปฝากพ่อแม่เพื่อนแฟนทุกคนได้อย่างมั่นใจกระบวนการผลิตมีมาตรฐานสินค้ามีมาตรฐานมีอย.มีมาตรฐาน
อ่า ค่ะ
จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ นะครับไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำ hand cream หรือน้ำหอมของเราทุกกลิ่นนั้นปลอดภัยและมีมาตรฐานที่คุณสามารถมั่นใจได้อย่างแท้จริงครับ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆคนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะพี่ๆนะคะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำหอมของเราได้แบบว่าได้รับการยืนยันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมายืนยันขนาดนี้นะฮะไม่ซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถมาทดลองกันก่อนได้ ไม่ชอบไม่ว่ากัน แต่รับรองได้ว่าถ้าทดลองแล้วชอบแน่นอนนะคะกับ LALOMA นั่นเองขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับ
พี่ต๋องอย่าเพิ่งไปไหนนะพี่ต๋องเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าอยากรู้ favorite ของ you อ่ะเออ
ได้ไอพี่เพิ่งไปถ่ายภาพกันก่อน
ถ่ายภาพก่อนไหมถ่ายภาพก่อนนะ เชิญค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเชิญทุกคนถ่ายรูปก่อนนะคะ และแน่นอนนะฮะว่าในช่วงนี้นะฮะทุกท่านสามารถเดินทดลองกลิ่นของแบรนด์เราได้นะฮะและถ่ายภาพได้นะฮะเต็มที่ทุกมุมได้เลยนะฮะสำหรับภาพของเรานะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้มีการถ่ายภาพที่ photo booth กันด้วย ซึ่งสามารถถ่ายฟรีได้เลยนะฮะรวมถึงสินค้าของเราเนี่ยก็มีวางจำหน่ายพร้อมโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนี้ด้วยนะคะถ้าอยากรู้ว่าโปรโมชั่นของเราดีแค่ไหนนะฮะสามารถมาสอบถามบริเวณบูธได้เลยนะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะพี่ต๋องขาพูดคุยกันต่อนิดนึงได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เดินไปสอบถามแฟนๆแฟนๆอยากรู้ว่า favorite ของพี่ต๋องกลิ่นที่ชื่นชอบที่สุด เป็นแบบกลิ่นไหนโอ๊ยตายขออนุญาตเปิดไมค์นิดนึงนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮะเปิดมาแล้วก็จริงๆแล้วว่าทุกกลิ่นคือกลิ่นที่ต้องชอบอย่างที่บอกไปว่าเราพัฒนากันมาหลายปีและ
โอเคมาละ ค่ะ
พัฒนากันมาเป็นหลายสิบหลายร้อยกลิ่นแต่นี่คือสามกลิ่นที่เราเลือกมาแล้วว่าเราชอบจริงๆ
โอ้ อ่ะ
เหมาะกับอากาศเมืองไทย
ค่ะ
เป็น skin scent ที่อยู่ในผิวและจะไม่ขมไม่เพี้ยน
นี่ไง
นะฮะแต่ว่าที่ต้องใช้บ่อยๆอ่ะต้องมาใช้กลิ่น Nocturnal ผสมกับกลิ่น Alba Serena
นี
เราจะได้ความเข้มของหัวน้ำหอมและได้ความใสของอีเทน่าขึ้นมา
่
Alba Serena ขึ้นมา
นี่ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยว่าทั้งสามกลิ่นคือ favorite ของพี่ต๋องจริงๆเพราะเราคัดเลือกมาแล้วใช่ไหมแต่เห็นวันนี้บอกว่ามีแบบน้ำหอมที่ร่วมโปรโมชั่นด้วย
ครับ ครับผม ใช่
โปร
เฉพาะการเปิดตัวที่ SIAM Center เพื่อเป็นที่ระลึกถึงการเปิดตัวแบรนด์เราได้ปรุงน้ำหอมสูตรพิเศษนะครับเป็นชื่อกลิ่นสยามอร่าไม่มีจำหน่ายมีแจกเฉพาะในงานนี้นะครับถ้าคุณซื้อสินค้าของเราได้รับสยามอร่าไปเลยซึ่งเป็นกลิ่นที่มี
ค่ะ อ่า นี่ไง นี่ อ่า
ingredient ที่หายากมาก
ค่ะ
เป็นวานิลาที่เป็นวานิลาจริงๆ
นี่
คุณมาลองดมดูว่าจะไม่มีวานิลาที่ไหนเหมือนวานิลาที่นี่แน่นอน
นั่นไงเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้นอกจากสามกลิ่นหลักของเราแล้วนะคะถ้าใครก็ตามที่เข้ามาช้อปปิ้งน้ำหอมของเราก็จะได้รับในส่วนของลาโลมาสยามอร่านั่นเองขนาดเก้ามิลลิลิตร
ครับ ครับผม
เลยนะคะเพราะฉะนั้นสามารถมาช้อปปิ้งกันได้ขอบคุณพี่ต๋องมากๆค่ะ
ครับ ครับผม คร
ขอบัคุณค่ะ
บ
เอาละค่ะทุกคนค่ะในช่วงนี้นะคะต้องขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะสามารถสัมภาษณ์นะคะพี่ต๋องนะคะรวมถึง ได้เลยอ่ะโอเคพี่ต๋องจะไปเซ็นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูเปิดแล้วนะคะโดยการเขาเรียกว่าประเดิมเซ็นเป็นคนแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรียนเชิญศิลปินทุกท่านนะคะมาร่วมเซ็นเพื่อเป็น ประสบการณ์เป็นสักขีพยานในการเปิดแบรนด์ในวันนี้กับลาโลมานั่นเองนะคะ และในช่วงเวลานี้นะคะขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์